มาแล้วนี่ไง ได้เงินแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้อยากกรี๊ดดังๆมากเลยค่ะเอาเงินค่าเทอมที่ขอแม่มาไปใช้หมดแล้วนะคะอยากได้เงินแบบ เร็วๆนะคะให้ทันจ่ายค่าเทอมก็เลยทำยังไงดีล่ะมานี่เลยนะคะเว็บ gclub ค่ะมีเกมให้เล่นแล้วเล่นเราได้เงินจริงด้วยเติมเงินเข้าไป 3,000 นี่ยอด 3,000 มาดูกันค่ะเลือกเกมนี้นะคะ ห้องมีให้เลือกเยอะค่ะเลือกมาสักหนึ่งห้องเราเอาห้อง B เข้าไปนะคะ ไม่ทันแล้วนะคะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน กรุณารอการเปิดไพ่ค่ะ ผู้เล่น 3 แต้ม เจ้ามือ 0 แต้ม
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
ผู้เล่น 1 แต้ม เจ้ามือ 9 แต้ม
แล้วก็สามารถดูได้นะคะว่า
เจ้ามือชนะ
ที่ผ่านมามัน อะไรประมาณไหน
ขณะนี้ท่านสามารถวางเดิมพันได้แล้วค่ะ
ยืนยันไปค่ะ แล้วก็นั่งรอชิวๆค่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน กรุณารอการเปิดไพ่ค่ะ ผู้เล่น 2 แต้ม เจ้ามือ 6 แต้ม ผู้เล่น 2 แต้ม
อ่าฮะ
เจ้ามือ 6 แต้ม ผู้เล่น 1 แต้ม
เจ้ามือชนะค่ะเราได้เงินแล้ว
เจ้ามือชนะ ขณะนี้ท่านสามารถวางเดิมพันได้แล้วค่ะ
ทีนี้ เราจะลอง วางเยอะขึ้นจะได้เงินเร็วๆนะคะ มาลุ้นกันค่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน กรุณารอการเปิดไพ่ค่ะ ผู้เล่น 6 แต้ม เจ้ามือ 3 แต้ม ผู้เล่น 6 แต้ม เจ้ามือ 9 แต้ม
นี่
เจ้ามือชนะ
สบายสบายเราได้เงินมาแล้วนะคะ
ขณะนี้ท่านสามารถวางเดิมพันได้แล้วค่ะ
5,800 นะคะเราลงทุนไปเมื่อกี้ทั้งหมด 3,000 นะคะง่ายๆมากเลยเราก็ ยืนยันเลิกเล่นค่ะ แล้วเราก็กดออกจากระบบนะคะ ปึ๊บ เสร็จปึ๊บเราลองไปถอนเงินกันดูดีกว่าว่า เว็บเนี้ยได้เงินจริงหรือเปล่านะคะ เราก็แจ้งถอนเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ก็มีชื่อนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ถอนเนาะถอน หมดเกือบหมดแล้วละกัน 5,800ต้องบอกว่า เร็วมากนะคะแอดมินเราทำงานเร็วนี่เห็นไหมคะไม่ถึง1นาที ก็ตอบกลับมาแล้วเราทำรายการสักครู่หนึ่งนะคะไม่ถึง5นาทีค่ะเราก็จะได้สลิปยืนยันมาว่า ถอนได้เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เงินง่ายได้เงินเร็วค่ะใครที่ต้องการจ่ายเงินด่วนแบบเราแบบนี้นะคะไปจ่ายค่าเทอม เงินขาดเงินไม่พอแอบเอาไปใช้ก่อนก็มาเล่นเกมสนุกๆแล้วก็ได้เงินด้วยที่เว็บ gclub กันได้เลยค่ะ มาแล้วนี่ไง ได้เงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้จ่ายได้เลยนะคะทำรายการเรียบร้อยค่ะใครที่อยู่ว่างๆชอบเล่นเกมอยู่แล้วก็มาเล่นได้ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะคะที่เว็บ gclub ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ